แห่ปลาบปลื้มน้องเฟรมบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้คนไทย Gen ใหม่รวมถวายกำลังใจกรมสมเด็จพระเทพปั้นจั่นไม่ไว้วันยึดมั่นปกป้องสถาบันจากกรณีที่ขณะนี้ค่ะเหล่าดาราคนดังรวมถึงองค์กรต่างๆมีการออกมาแสดงความจงรักภักดีเป็นจำนวนมากในการปกป้องพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสืบเนื่องจากเหตุการณ์ป่วนขบวนเสด็จของนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์และพวกที่มีการขับรถจี้บีบแตรและพยายามที่จะแทรกเข้าไปในขบวนเสด็จเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยที่ผ่านมาค่ะพบว่าไม่ได้มีแต่เจนเบบี้บูมก็คือช่วงพ.ศ. 2489 ถึง 2507 และ Gen X พ.ศ. 2508 ถึง 2522 เท่านั้นที่มีการออกมาปกป้องสถาบันแต่พบว่าค่ะมีคนรุ่นใหม่อย่าง Gen Y ช่วงปี พ.ศ. 2523 ถึง 2540 และ Gen Z ช่วง พ.ศ. 2440 ขึ้นไปก็มีการออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเช่นกันอย่างล่าสุดค่ะในเพจ Facebook วัฒนาแสนอุดมก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าเวลาผ่านไปเร็วแต่น้องไม่เคยเปลี่ยนเลยน้องเฟรมชวินโรจน์ลิขิตเจริญสกุลอดีตนักแสดงเด็กจากหนังเรื่องบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้เมื่อปีพ.ศ. 2553 ตอนนี้น้องอายุ 25 ปีแล้วนะคนรุ่นใหม่ที่ฉันรอคอยโดยน้องเฟรมค่ะได้มีการออกมาแสดงจุดยืนโดยมีการโพสต์ภาพที่ตนเองนั้นได้รับพระราชทานปริญญาจากพระหัตถ์กรมสมเด็จพระเทพและระบุข้อความว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญพร้อมกับมีการระบุวันที่ได้รับปริญญาคือวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2563 โดยน้องเฟรมค่ะจบปริญญาตรีสาขาวิชาเอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์และระดับปริญญาโทสาขาเอกภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหลังจากที่เรื่องราวการแสดงความจงรักภักดีของน้องเฟรมค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นน่าชื่นชมค่ะดารารุ่นใหม่รักสถาบันและกล้าแสดงออกคนหล่อคุณภาพโตมายิ่งหน้าตาดีจิตใจยังดีอีกบางคนค่ะก็มีการเข้ามาเชิญชวนให้ไปติดตามผลงานของน้องเฟรมด้วยเช่นไปกดติดตามก่อนนะครับอีกคนค่ะเข้ามาบอกว่าไปฟังพี่เฟรมสุดหล่อรักชาติรักสถาบันคนนี้เขาจัดรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกากันได้นะครับและทางด้านของวัฒนาแสนอุดมค่ะก็ยังมีการคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า ตอนคุณยายน้องเสียก็ได้พระราชทานพวงมาลาจากพระเทพ น้องก็โพสต์ลง IG ด้วยครับ นอกจากน้องเฟมหนุ่ม Gen Z แล้วอีกคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือปั้นจั่นปรมะอิ่มอโนไทย คนดังจาก Gen Y ที่ก็มีจุดยืนหนักแน่นที่รักและเทิดทูนสถาบันมาโดยตลอด ที่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็มีการออกมาร่วมถวายกำลังใจกรมสมเด็จพระเทพด้วย โดยมีการอัญเชิญพระบรมสารีริสลักษณ์กรมสมเด็จพระเทพ พร้อมกับมีการโพสต์ว่า เรารักพระเทพทรงพระเจริญ โดยก่อนหน้านี้ค่ะพบว่าปั้นจั่นเองในชีวิตนั้นก็เจอมรสุมหลังจากที่มีการออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองจนส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของเจ้าตัวไม่น้อย ซึ่งปั้นจั่นค่ะเคยมีการเปิดหมดใจมรสุมชีวิตโพสต์เดียวเปลี่ยนชีวิต จากดังเป็นดิ่งกลายเป็นโรคซึมเศร้าผ่านรายการแฉเมื่อปี 2564 ในช่วงที่ชีวิตกำลังโด่งดังจากบทเรื่องละครบุพเพสันนิวาสถูกยกเป็นสามีแห่งชาติ แต่อยู่ดีๆชีวิตก็พลิกผันหลังโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นทางการเมือง จนโดนกระแสค่ะโจมตีหนัก ซึ่งเจ้าตัวก็มีการออกมาเปิดเผยว่าหลังจากนั้นก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าที่ส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้ บางช่วงบอกว่าอาการมันค่อยๆสะสมมาครับ เพราะช่วงข่าวหนักๆที่ผมเจอมัน2รอบแล้ว เราไม่เคยเจอ มันก็จิตตก ไม่อยากทำงาน ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากเจอใคร ไม่มีพลังเลย อยู่แต่ในห้องนอนปิดไฟปิดม่าน ไม่มีแรงจะทำอะไร จนแม่บอกว่าไม่ให้ล็อกห้อง เขาก็เก็บกุญแจห้องเอาไว้ จริงๆมันเหมือนสวิตช์นะ พอเราออกมาเจอคนเราก็ร่าเริง แค่พอกลับบ้านก็เงียบๆนิ่งๆ แต่เวลาออกมาเจอคนเราก็ออโต้ต้องทำงานสวมวิญญาณเป็นอีกคนหนึ่ง ตอนนั้นไม่รู้จะแก้ไขยังไง คือเคสผมมันเป็นเคสแรกๆที่เกิดขึ้นด้วย พอเคสหลังๆ เดี๋ยวนี้เขาก็จะกล้าแก้ตัวกันมากขึ้น แต่ตอนนั้นผมก็อยากจะแก้ตัวนะ ปรึกษาผู้จัดการเขาก็บอกว่าอย่าไปพูดเลย ยิ่งพูดเดี๋ยวยิ่งต่อความยาวสาวความยืด แต่ถ้าเกิดมองในมุมกลับกันเราไม่ได้มีโอกาสแก้ต่างให้ตัวเองเลย ไม่มีโอกาสได้พูดเลย มันก็ออกได้สองแบบ แล้วปล่อยให้กาลเวลามันตอบเองว่าเป็นยังไง ซึ่งปัจจุบันค่ะหลังจากที่ปั้นจั่นผ่านพ้นช่วงเวลาที่หนักสุดของชีวิตมาได้ เจ้าตัวค่ะก็เดินหน้าตามความฝัน โดยสิ่งหนึ่งค่ะที่ปั้นจั่นยังคงยึดมั่นไม่เสื่อมคลาย ไม่ว่าชีวิตจะเจอกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคใดก็ตาม นั่นก็คือความภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยภาพจำความจงรักภักดีของปั้นจั่นที่ยังเป็นที่กล่าวขานในเหตุการณ์ต่างๆ เช่น เหตุการณ์ที่ปั้นจั่นหนึ่งในผู้ที่อยู่ท่ามกลางเสียงสะอื้นที่โรงพยาบาลศิริราช วันที่ 13 ตุลาคมปี 2559 เจ้าตัวเผยเข้าใจแล้วว่าน้ำตาท่วมแผ่นดินเป็นยังไง พร้อมกับมีการเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่หลายคนประทับใจ กรณีที่ปั้นจันตะโกนบอกทุกคนให้ก้มกราบส่งพระองค์ เพื่อแสดงความเคารพเป็นครั้งสุดท้าย ลั่นผมเชื่อมั่นและศรัทธาในหลวงรัชกาลที่ 9 หมดหัวใจ ชาติหน้าขอเกิดเป็นประชาชนของพระองค์อีก และในปีพ.ศ. 2564 ที่เหล่าดาราค่ะมีการออกมาติดแฮชแท็กปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีการโพสต์พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ลงในอินสตาแกรมและช่องทางออนไลน์ต่างๆ ซึ่งก็มีชาวเน็ตบางรายมีการเข้ามาโพสต์เหน็บแนมนักแสดงต่างๆ นานา ด้านปั้นจั่นปรมะเองก็มีการออกมายืนยันชัดเจนผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ว่า ผมลงรูปในหลวง ใครไม่ชอบ unfollow เลย ไม่ต้องมาพิมพ์ด่าพิมพ์ว่าปรามาสเหน็บแนมให้เสียเวลาของทุกท่านนะครับ ด้วยความเคารพ ใครแยกแยะได้ขอบคุณมากๆนะครับ และในปีพ.ศ. 2566 ก็ยังเป็นหนึ่งในดาราคนดัง ที่เหล่าดาราคนดังค่ะมาชูจุดยืน แม้เหลือคนเดียวทั้งโรงเราก็จะยืน ลั่นรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย นอกจากนี้ค่ะเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมปี 2563 ปั้นจั่นปรมะยังมีการโพสต์เทิดทูนสถาบันด้วยหัวใจรักมั่นเปี่ยมศรัทธาว่า เทิดทูนบูชาด้วยชีวิต แม้นหมดสิทธิ์ได้กราบพระบาทแม้สักหน เกิดในไทยสูงต่ำไม่อับจน เพราะคำสอนพ่อท่วมท้นทั้งแผ่นดิน ใครอ่านคำสอนให้แตกฉาน ไม่คิดพานอคติคิดช่อฉน จะยุคใดแผ่นดินใดก็อยู่ทน เกิดเป็นคนรู้คุณคนต้องทดแทน แม้นวันนี้ไม่มีพ่อเป็นเสาหลัก มองพระพักตร์กำลังใจนั้นท่วมท้น จะสืบสานปณิธานไม่หลงตน คำว่าชาติศาสตร์กษัตริย์อยู่ในใจ หากเขาว่าชาติหน้ามีอยู่จริง ขอได้เกิดถิ่นฐานเดิมไม่ไปไหน จะขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป ด้วยหัวใจรักมั่นเปี่ยมศรัทธา